สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Ugly Duckling Podcast วันนี้แอดมินมีเรื่องเล่าน่ารักน่ารักมาฝากทุกคนกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของพวกเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนุกๆจากพวกเรา คลิปวันนี้เกี่ยวข้องกับแสงจันทร์อันอบอุ่น ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยนะคะ นิทานความรัก ระหว่างนางฟ้าและเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยหมู่ไม้และดอกไม้นานาพันธุ์ มีสาวงามผู้มีชื่อว่านางซอนนง อาศัยอยู่ นางมีหน้าตาที่งดงามดั่งดวงจันทร์ยามค่ำคืน ดวงตาของเธอบริสุทธิ์ใสเหมือนน้ำผึ้งป่า รอยยิ้มของเธอก็สดใสราวกับแสงแดดอ่อนๆ นางซอนนงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เก็บน้ำผึ้งป่าจากรวงผึ้ง ร้องเพลง ขับกล่อมนกน้อย แล้วก็ใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม ในคืนพระจันทร์เต็มดวง นางซอนนงมักจะนั่งมองท้องฟ้า เฝ้ามองดวงจันทร์ที่ส่องแสงนวลไสว จินตนาการถึงเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่อาศัยอยู่บนนั้น นางไม่เคยคิดฝันมาก่อนเลยว่า เทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ วอนซัง จะเฝ้ามองดูนางอยู่เช่นกัน วอนซัง เทพเจ้าหนุ่มรูปงามสง่า เฝ้ามองนางซอนนงจากบนดวงจันทร์ ตกหลุมรักในความบริสุทธิ์ ความงดงาม และจิตใจที่อ่อนโยนของนาง วอนซังตัดสินใจลงมายังโลกมนุษย์ ปรากฏตัวต่อหน้านางซอนนงในร่างของมนุษย์ นางซอนนงก็ตกตะลึงในความงามของชายหนุ่มตรงหน้า แต่เธอก็รู้สึกหวาดกลัว ไม่กล้าเข้าใกล้เขา วอนซังเอ่ยคำพูดด้วยความอ่อนโยน บอกเล่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อนาง นางซอนนงฟังด้วยหัวใจที่เต้นรัว ความรู้สึกอบอุ่นแปลกใหม่ ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของเธอ ทั้งคู่เริ่มพบปะกันเป็นประจำ ท่ามกลางป่าใหญ่ที่แสนโรแมนติก พวกเขาพูดคุย ร้องเพลง เต้นรำ และแบ่งปันความฝันให้กันและกันฟัง ความรักของพวกเขาค่อยๆเติบโต กลายเป็นรักที่บริสุทธิ์และก็ลึกซึ้ง แต่ความรักต้องห้ามนี้ก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ เทพเจ้าและมนุษย์ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ วอนซังรู้ดีว่าหากความสัมพันธ์ของพวกเขาถูกเปิดเผยออกไป นางซอนนงจะต้องถูกลงโทษ ในคืนหนึ่ง เทพเจ้าแห่งท้องฟ้าอินทรา ผู้เป็นพ่อของวอนซัง รู้ถึงความสัมพันธ์ของลูกชายกับนางซอนนง อินทราโกรธมาก ลงโทษนางซอนนงด้วยการสาปให้เธอกลายเป็นนางฟ้าบนดวงจันทร์ นางซอนนงเสียใจร่ำไห้ วอนซังพยายามอ้อนวอนพ่อของเขา แต่ก็ไร้ผล นางซอนนงถูกส่งตัวไปยังดวงจันทร์ กลายเป็นนางฟ้าผู้เฝ้ามองโลกมนุษย์จากบนฟ้า ส่วนวอนซัง เขาไม่สามารถลืมนางซอนนงได้ ทุกค่ำคืน วอนซังจะปรากฏตัวบนดวงจันทร์ ส่องแสงสว่างไปยังนางซอนนง แม้จะไม่ได้อยู่ร่วมกัน แต่ความรักของวอนซังและนางซอนนงก็ยังคงอยู่ พวกเขารักกันผ่านแสงจันทร์ ดวงจันทร์จึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่บริสุทธิ์และโศกนาฏกรรม นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความรักแท้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ ทุกเวลา แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรค แต่ความรักที่แท้จริงจะไม่มีวันสูญสิ้น แสงจันทร์จึงเป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่เตือนใจให้เรารู้ว่า แม้จะอยู่ในความมืดมน แต่ความหวังก็ไม่มีวันรบเรือน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชอบคลิปนี้กันไหมคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ